คนทัวร์ยิงได้
อาหารมีชีวิตย้ำอีกครั้งอาหารมีชีวิตหลบในบ้านล็อกตู้เย็นป้องกันตัวเองด้วยที่เปิดขวดที่เปิดจุกก๊อกหรืออะไรก็
ขนมปัง จัดขบวนต้านทางยีสต์ทันที
สกัด on the rock
เริ่มต้นปฏิบัติการพายุของหวาน
แซมมี่อยู่ไหน
โอ้เขาน่าจะอยู่กับศพลาวาช
โอ้ยังอยู่เหรอ
ฉันจะไม่ปล่อยนายไปไม่มีทางทิ้งนายแน่ที่รัก
เขาเอาแต่แบกหมอนั่นตลอดเวลา
นั่นมัน ก็น่ารักดีนะ
อีไม่หรอกศพหมอนั่นเริ่มจะเน่าแล้ว
แบรี่รายงานเหลือมนุษย์รอดอีกกี่คน
คนหนึ่ง อย่าเพิ่งดีใจจนเนื้อเต้นไปทวิง
ดูรอยอาหารที่อยู่เต็มตัวเขาสิ นี่เขายังกินได้อีกขนาดไหนกัน
เฮ้ยไม่ต้องห่วงพวกฉันรู้แล้วว่าจะจัดการกับเจ้ามนุษย์นี่ยังไง
เขาจัดการเมียยกลังแบบนั้นเลยล่ะ
ส่งกองทัพพาสต้าสุดท้ายไป
โดนต้มสุกซะ
เขาไปเอาน้ำนั่นมาจากไหน
เข้าใจที่บอกหรือยัง
เราเหลือระเบิดสาเกบ้างไหม
ไม่เหลือเลย
เยโก้เหรอ
เราเสียอาหารให้เจ้าสัตว์ประหลาดนี้ไม่ได้แล้ว
เรื่องทั้งหมดนี่เริ่มต้นจากเราและพวกเราก็จะไปจบมันด้วยตัวเอง
ซามี่เราคือประการสุดท้ายลุกขึ้นมา
รับทราบครับไปกันลาวาช
ใช่บางทีเนี่ยน่าจะให้เขานั่งพักเขาดูเหนื่อยๆเหมือนตาย
เบรนดาฉันไม่รู้ว่าครั้งนี้เราจะรอดกลับมาไหมเพราะงั้นฉันเลยอยากบอกเธอว่า
หยุดอยู่ตรงนั้นเลยนะแฟรงค์เฟอร์เตอร์เราต้องทำได้ เพราะว่าพวกเรามีสิ่งที่ศัตรูอย่างมนุษย์ที่น่าเศร้าตรงนั้นไม่มี
อะไรอ่ะ
กันและกัน
โอ้
นั่นเขา ไอ้เจ้าหน้าตัวเมียที่ฆ่าลาวาชของฉันนี่แกจำเขาได้ไหมแกจำตอนที่ฆ่าเขาได้ไหมไอ้ระยำ
ไม่สักกระติด
เอาเลย
ทำไมไอ้นี่มันเปียกจัง
พวกนั้นจะบิดหัวนมฉันขาดแล้ว
ยินดีต้อนรับสู่ฟู้ดโทเปีย
ยินดีต้อนรับสู่ฟู้ดโทเปี ย